อ้ายกรณ์มันมาจากอะไรแล้วมันเริ่มต้นยังไง ถามหน่อยลูกค้าเยอะขนาดนี้เนี่ยใช้วิธีอะไรครับ มีคนคอมเมนต์ว่ารสจัด
จัดไป
จัดไปแต่ว่ากรก็บอกว่ากูจะรสจัด
ใช่
พอเราไม่ใช่คนอีสานด้วยเราทำเปิดร้านอีสาน pain point หรือประเด็นที่แบบเอ้ยมันเป็นความกังวลใจที่กรมีกับการที่ทำให้คนอีสานเขามากินอ่ะ แล้วมันจะตอบโจทย์อีสานยังไง
ก่อนจะไปรับชมความรู้ดีๆ ฝากผู้ชมที่น่ารักทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้อีกมากมายจากรายการเจ้านายสตอรี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยู่กับผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับ ที่ว่าเพิ่งเปิดร้านเลย ทำไมเราถึงเลือกมาคุยร้านนี้นะครับ ก็เป็นว่าไอพี่นัตตี้เนี่ยนะครับเขามากินร้านนี้แล้วก็บอกว่าอร่อยมาก แล้วก็เป็นร้านใหม่ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือน แต่ว่าลูกค้าก็เป็นไวรัลนะครับ สามารถบอกต่อด้วย และที่สำคัญคือทำยังไงในเวลาแค่ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงดูดทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามารู้จักกับร้านร้านนี้ ร้านนี้ที่ชื่อว่าร้านอ้ายกรณ์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณกรณ์พอดีเลยสวัสดีครับคุณกรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้ายกรณ์ต้องเป็นคนอีสานแน่นอน
ไม่ใช่ครับพี่ เป็นคนกรุงเทพเลยครับ แต่กำเนิด
แต่หน้าคล้ายนะ
<laughs> คล้ายไปทางอีสาน
<laughs> เอาจริงไม่ไม่ใช่คนอีสานเลย
ไม่ใช่เลยครับ ไม่มี
อ่ะ
ไม่มีเชื้อทางอีสานเลยด้วยซ้ำครับ
อ่ะเล่าก่อนที่มาที่ไปอ้ายกรณ์มันมาจากอะไร แล้วมันเริ่มต้นยังไงที่ทำให้เกิดร้านอีสานแท้ๆเลยเนี่ย
เอ่อ แรกเริ่มอะครับคือคิดหลายอย่างก่อนจะเปิดร้านนะครับ
ครับ อ่า
ว่าจะทำหมูกระทะดี จะทำคาเฟ่หรืออะไรดีอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แล้วคิดไปคิดมาครับ สรุปลงตัวเนี่ยมาเป็นร้านอาหารอีสาน เพราะว่าด้วยตัวผมเองครับ ผมชอบกินอาหารรสชาติจัด แล้วก็
คือเป็นอีสานเลยกลายเป็นอ้ายกร ถ้าเปิดร้านยำเป็นอีกรเลยนะ
<laughs> ก็แทบจะไปได้นะพี่ มือไม้ผมก็อ่อนอยู่นะ
<laughs> โอเค ก็คือเป็นคนชอบทานอาหาร
ได้แล้วก็เป็นคนชอบกินรสจัดครับ
เออ
แล้วผมคิดว่าอาหารอีสานเนี่ยครับมันแทบจะเป็นอาหารประจำชาติไทยไปแล้วล่ะ เพราะว่า
เออ
เอ่อด้วยถึงถึงถึงแม้ผมจะไม่มีเชื้อทางด้านอีสาน แต่ว่าตั้งแต่เด็กมาครับ
อืม
ส้มตำไก่ย่างลาบหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนตั้งแต่เด็กได้กินอยู่แล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะมาเปิดร้านอาหารอีสาน
อ่า
ผมคิดว่าทุกคนนะครับ ทุกช่วงอายุเนี่ยครับสามารถที่จะกินอาหารอีสานที่ร้านผมได้
อ๋อ
ครับ
ก็คือกรเป็นคนชอบทานอาหารอีสาน แต่รู้ไหมครับว่าธุรกิจอาหารอีสานเนี่ย ผมเนี่ยก็สัมภาษณ์มาหลายที่แล้ว แม่งโคตรปราบเซียนเลยนะ
เอาจริงเหรอครับ
โอ้โหปราบเซียนมากเลยทำให้ติดตลาด เพราะรสชาติอาหารอีสานเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยนิ่ง ถามหน่อยลูกค้าเยอะขนาดนี้เนี่ยใช้วิธีอะไรครับที่ทำให้ให้แบบว่าในช่วงเวลาสั้นๆเพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียวแล้วก็ทำให้ลูกค้าแถวนี้พี่นัตตี้ถึงกับบอกว่าอร่อยเออยังไง
ครับ หนึ่งเลยคือเรื่องของคุณภาพ
ครับ
วัตถุดิบที่เราใช้ครับผมใช้ทุกอย่างที่แบบเป็น
ครับ
คุณภาพดี แล้วก็ผมคิดว่าผมตั้งราคาได้เหมาะสม ไม่ได้แพงเกินไปสำหรับทุกคนที่จะสามารถมานั่งกินได้ที่ร้านครับผม
อืม คุณภาพราคา
ใช่
ก็คือราคาแบบว่าเหมือนจับต้องได้คนแถวนี้
แล้วก็ ใช่ครับผม ผมพยายามทำให้คนทุกๆสถานะนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะยังไงแล้วแบบสามารถที่จะมาทานอาหารร้านผมได้แล้วรู้สึกไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจด้วยคุณภาพด้วยราคาที่ผมตั้งอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อ๋อก็ปักธงนี้ก่อนเลย ปักธงนี้ก่อน
ใช่ครับธงแรกคือเรื่องของคุณภาพอาหารใช่
คุณภาพราคา
สองคือเรื่องรสชาติครับคือเหมือนที่ผมบอกครับผมเป็นคนกินรสจัดแรกๆที่เริ่มเปิดครับก็มีคนมาชิมเยอะแล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าที่ร้านรสจัดเกินไป ผมก็ตั้งธงเลยว่าร้านอาหารผมต้องเป็นรสจัด
อืม
ผมแก้ไขปัญหาโดยการที่จะให้เด็กเสิร์ฟครับ เวลาที่รับออเดอร์ครับบอกทุกโต๊ะเลยว่าที่นี่เป็นอาหารรสจัด
อ๋อคือคือมีคนคอมเมนต์ว่ารสจัด
จัดไป
จัดไปแต่ว่ากรก็บอกว่ากูจะรสจัด
ใช่
ไม่แคร์สื่อเพราะต้องการจะทำให้เห็นว่า
<laughs> จะบอกว่าไม่แคร์สื่อก็ไม่ได้
เรารสจัดใช่ป่ะ
อ่าใช่แต่ผมตั้งธงไว้เป็นรสจัดสมมติว่าปุ๊บ
เออก็ดีนะ เออก็ดีก็ดี
พอบอกไปลูกค้าไม่ได้เราก็จะปรับมาเป็นเผ็ดกลางเผ็ดน้อยให้
อ๋อ
อ่าแต่ธงของเราคือทุกเมนูที่เราทำไปครับต้องเป็นรสจัด
ก็คือเน้นตรงนี้เลยก็ต้องถึงเครื่อง
เน้นตรงนั้นเลยเพราะว่าตัวผมเองผมเคยไปกินร้านอาหารอีสานบางร้านแล้วแบบรสไม่จัดพอความรสไม่จัดผมว่ามันไม่ใช่อาหารอีสานพอเป็นอาหารอีสานรสมันต้องจัด
ถึงเครื่องเออ เออ
อ่านี่คือกิมมิคในสิ่งที่แบบผมจะขาย
จริงๆคนพี่รัฐคนไม่ได้เป็นเจ้าเป็นอีสานแล้วมาเปิดร้านอีสานนี่ก็ฮะก็ถือว่าโอเคนะ
ขอบคุณครับ
พอเราไม่ใช่คนอีสานด้วยเราทำเปิดร้านอีสาน pain point หรือประเด็นที่แบบเอ้ยมันเป็นความกังวลใจที่กรมีกับกับการที่ทำให้คนอีสานเขามากินอ่ะแล้วมันจะตอบโจทย์อีสานยังไง
โอ้ตรงนี้ก็คิดเยอะเหมือนกันนะพี่นะได้แต่ทดลองครับพี่ช่วงแรกๆบอกเลยว่าเดือนแรกนี่ครับมีความไม่นิ่งเยอะมากแล้วก็แต่เรารับฟังคอมเมนต์จากลูกค้ามาแต่ว่าผม
เออ เออ
ผมอยากจะบอกทุกคนที่กำลังจะเปิดร้านอาหารหรือว่าทำร้านอาหารนะครับคือเราจะต้องมีจุดของตัวเองก่อนแล้วนำคำติชมครับมาปรับแก้ตามหลักที่เรายึดอย่างเช่นผมบอกว่าอาหารรสจัดเราก็จะทำรสจัดโดยถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าบางอย่างเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรที่เราปรับได้ครับเราจะปรับเข้ามาหาจุดกลางที่เราที่เราตั้งไว้นั่นคือสิ่งที่ผมแบบพยายามทำแล้วปรับเข้ามา
เออ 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 เท่ากับกรก็เป็นก็คือดีไซน์สูตรเองเป็นเชฟเอง
ด้วยครับด้วยด้วยที่ผมบอกว่าผมอ่ะขยันชอบชิมผมไม่ได้เป็นคนทานอาหารเยอะแต่ผมชอบทานอาหารหลากหลายเวลาไปไหนครับผมจะจับข้อดีของเมนูคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เอามารวมกันพอเราชิมปุ๊บเราก็จะบอกแล้วว่าเราอยากได้รสชาติประมาณไหนดีไซน์รสชาติประมาณนี้อาหารประเภทนี้เราอยากที่ใส่ส่วนผสมอะไรบ้างครับ
อืม นึกถึงอ้ายกรณ์ ลูกค้าต้องต้องรู้สึกถึงอะไร
รู้สึกถึงอาหารรสจัด
อ่า
กับบรรยากาศชิลๆ
เมนูเมนูที่ทำให้ตอบโจทย์ว่านี่คืออ้ายกรณ์
อย่างแรกเลยคือมังกรคลุกฝุ่นครับ เป็นสูตรของทางร้านเองที่ทำขึ้นมาครับ มันก็จะเป็นเราเอาคอหมูอะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มาคลุกกับพริกแกงครับ แล้วก็เอามาทอดคู่ไปกับข้าวคั่ว เป็นสูตรของทางร้าน
อ๋อก็เป็นเป็นอีสานก็คือเอาข้าวคั่วมาใส่หมูคอหมูมาทำคลุกฝุ่นอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ คือที่อื่นก็ทำคลุกฝุ่นเนี่ยครับ แต่ว่าเขาก็ใช้หมูเป็นสันคอเป็นอะไร คือเราอะใช้คอหมูเลยครับ อ่า แล้วก็มีคลุกพริกแกงด้วยเพื่อจะมาตัดความเลี่ยน
อ๋อ
คือตัวคอหมูเนี่ยมันจะเลี่ยนกว่าตัวสันคอ เราก็เลยมีการคลุกพริกแกงเล็กน้อย
อ่า
เพื่อให้ตัดความเลี่ยนออกได้ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับนักดื่ม
อ่า
เก๊กฮวยมาก <chuckles>
เราเห็นมีเห็นมีจิ้มจุ่มมีเห็นมีแบบต้มโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ครับ
อะไรที่แบบเป็นจุดที่ว่าเอ้ยเป็นลูกค้าที่เข้ามาชอบทานแล้วแบบ feedback ดีบ้างครับ มีตัวที่เป็นพวกต้มต้มมีอะไร
ครับ ก็จะมี อ่า อ่า ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับ
อ่า
แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ของเราเนี่ยก็ใช้กระดูกอ่อนเลยจริง ๆ คือไม่ได้ผสมตัวกระดูกแข็งมา
อ๋อ
คือทุกชิ้นรับรองว่าเคี้ยวได้กินได้ครับ
อ่ะแล้วเมนูส้มตำครับ เมนูที่เป็นไฮไลท์ของร้านเลย
ครับ
ส้มตำที่คิดว่าแบบดึงดูดลูกค้าที่มาเต็มร้านขนาดนี้
เอ่อ คือตำทุกตำผมบอกว่า บอกได้เลยว่าอร่อยทุกตำแน่นอน แล้วรับรองว่าปลาลงปลาร้าของเรานัว
อ่า
แล้วตัวที่เป็น signature ของร้านเลยคือตำสามเปรี้ยวครับ
ตำอะไรนะ
ตำสามเปรี้ยวครับ ตำสามเปรี้ยวเนี่ยครับ เราจะใช้ผลไม้เปรี้ยว สาม ชนิดนะครับ หรือมากกว่าตามฤดูกาลมาตำ
อ่า
แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นฤดู
อ่า
ของมะม่วงเบา แล้วก็จะมีมะม่วงเบามีตะลิงปิง
อ๋ออ๋อ
มีมะยม ซึ่งบางทีท่านอาจจะมากินอาจจะเจอมะม่วงเบากับมะขามอ่อน
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ช่วงนั้น
อ่าแล้วแต่ตามช่วงฤดูกาลก็เลยเรียกว่าตำสามเปรี้ยว
แต่ต้องครบสามเปรี้ยวแน่นอน
ครบแน่นอนครับ
อ๋อ
บางแล้วบางทีอาจจะเกิน <laughs>
อ่า <laughs> การดีไซน์ร้านการการบริการเนี่ยก็มีแนวทางแบบไหนครับ
ฮะ
แล้วก็เห็นแบบพนักงานเด็กส่งเด็กเสิร์ฟยิ้มแย้มแจ่มใสทำยังไงครับ ในเรื่องการบริการที่จะดึงดูดให้ลูกค้าเขาประทับใจ
อ่า นั่นอย่างที่พี่พูดเลยครับ ก็คือพนักงานต้องยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เวลาที่เราคัดเลือกพนักงานเข้ามาครับ เราก็หาคนที่ยิ้มเก่ง อัธยาศัยดีอันนี้ก็ทำงานหน้าบ้านไป
อ่า อ่า
คนไหนที่แข็งแรงทำงานบึกบึน แต่ว่าคุยลูกค้าไม่เก่ง
อยู่ครัวไปอยู่ข้างในข้างหลังไป
มีงานหน้าหลัง
เออ
ใช่ใช่ครับ ก็มองประมาณนั้น
อ่า
แล้วก็แต่มันก็มีมีบ้างครับที่เข้ามาแล้วอาจจะไม่ตรงตำแหน่งอะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆปรับปรับเด็กไปประชุม
อ่า
บ่อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้ทุกอย่างมัน เอ่อ settle ในในในสิ่งที่มันควรจะเป็น
เอาละครับ แล้วถ้าเกิดคนจะเดินทางมาที่นี่มายังไงครับ มาที่ไหน เดินทางแบบไหนสะดวกยังไงบ้างอยู่จุดไหนบ้างครับตอนนี้
คือร้านเราครับอยู่ติด
ครับ
ปากซอยพระยาสุเรนทร์สี่สิบหกนะครับเส้นทางหลักมาได้สองทางก็คือมาจากทางคูบอนนะครับหรือทาง
อ่า ครับ
ถนนเส้นซาฟารีเวิลด์แล้วก็ปัญญาอินทรามแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเลียบกาญจนามาครับหรือว่าลงทางด่วนตรงจตุโชติก็ใกล้ครับ
อ่า อ่าก็เดินทางสะดวกเลย
ครับ
เอาละครับสุดท้ายสุดท้ายพี่ขอฝากเลยให้กอลองฝากนะครับว่าโอเคคนที่เขาอยากจะเดินทางมาทานอาหารรู้ที่แล้วแล้ว ฝากหน่อยว่าร้านเราจะเป็นยังไงจะได้รับกับบรรยากาศแบบไหนเพื่อจะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ
ก็ฝากร้านอ้ายกรณ์ด้วยนะครับร้านอีสานตำนัวรสชาติอาหารแซ่บๆส้มตำนัวๆนะครับบรรยากาศชิลๆมีทั้ง feel camping มีทั้งโซนที่เป็นหลังคาใต้ต้นไม้นะครับรับรองว่ามาที่ร้านผมแล้วได้มิตรไมตรีกลับไปอิ่มท้องแน่นอนครับ
ครับ อ๋อเยี่ยมเลยแล้วก็จะมีขยายบรรยากาศร้านไปเพิ่มอีกใช่ไหมฮะในอนาคต
ใช่ครับก็คิดว่าจะมีแพมีห้องแอร์นะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมากครับ
ต่อไปครับผม ขอบคุณเหมือนกันครับ
เป็นกำลังใจครับ ผมว่า
ขอบคุณครับ
คนที่เปิดร้านใหม่ๆนะครับก็อยากให้ศึกษาไอเดียไว้คือหนึ่งรสจัด เขาบอกว่ารสจัดก็กูจะจัดมีอะไรไหมก็คือเป็น character ที่ต้องทำให้เกิดขึ้นแล้วก็โอเคครับเป็นคนอัธยาศัยดี ลูกน้องก็ยิ้มเดินเข้ามาลูกน้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยผมว่ามาถูกทางแน่นอนครับยังไงก็ฝากและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่